เซ็บเดิร์มเป็นโรคที่เรื้อรังเป็นเป็นหายหายมันเป็นสัญญาณนะคะที่บอกว่าตอนนี้ร่างกายเราไม่ค่อยสมดุลเซ็บเดิร์มก็เป็นผิวหนังอักเสบชนิดหนึ่งเป็นผื่นแดงๆมีขุยบางคนอาจจะคิดว่าเป็นแต่ที่ศีรษะนะคะจริงๆโรคนี้อาจจะพบที่หน้าด้วยคิ้วหน้าผากหน้าหูหลังหูข้างจมูกคือเกิดบริเวณที่มีต่อมไขมันเยอะทั้งหมดได้เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเป็นยังไงคะวันนี้
ผิวหน้าครับจะรู้สึกว่ามันจะแดงๆ แล้วก็บางทีก็จะเป็นแบบเป็นสะเก็ดอะครับมันลอก
สาเหตุของโรคนะคะอาจจะเครียดอดนอนพักผ่อนไม่เพียงพอภูมิต้านทานต่ำลงเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อราเนี่ยไม่สมดุลที่หน้าก็เกิดโรคได้หรือพบว่าผิวแห้งการที่ผิวเราผิดปกติอะค่ะมันก็สามารถจะเกิดโรคได้เป็นผื่นที่ไหนบ้างคะ
ก็จะเป็นบริเวณหน้าครับ แล้วก็จะมีหนังศีรษะ ก็ไม่ทราบว่าจะเป็นอาการโรคเดียวกันหรือเปล่า กับที่มีหลังใบหูเหมือนกันก็จะเป็นลอกครับ
ค่ะเดี๋ยวหมอขอตรวจดูนิดนึงนะคะ
ได้เลยครับ
นี่ค่ะยังมีผื่นลอกที่ข้างจมูกนะคะที่แก้มมีนิดหน่อยดูหนังศีรษะนิดนึงนะคะโทษนะคะ
ครับ
อ๋อหนังศีรษะตรงนี้ก็ยังเป็นอยู่เลยนะคะเซ็บเดิร์มเวลาเป็นอาจจะเป็นประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์ถ้าไม่ได้รักษาก็อาจจะดีขึ้นเองได้แต่ถ้าเรามีความไม่สมดุลอยู่นานก็อาจจะเป็นนานกว่านั้นบางคนก็ครั้งหนึ่งอาจจะเป็นถึงเดือนหนึ่งก็ได้กว่าจะหายขาดมีช่วงเป็นมากช่วงเป็นน้อย การดูแลตัวเองสำหรับคนที่เป็นเซ็บเดิร์มที่หนังศีรษะหรือเป็นรังแคเนี่ยค่ะแนะนำแชมพูสระผมแชมพูยาอาจจะมีหลายตัวตัวอย่างเช่นซิลิเนียมซัลไฟด์คีโตโคนาโซลหรือว่าน้ำมันดินหรือว่าซิงค์ไพริไทออนนะคะวิธีการสระผมเราก็ควรจะหมักสักนิดนึงค่ะถ้าเราเป็นมากก็ควรจะหมักแชมพูนานนิดนึงแต่ถ้าเราเป็นน้อยเราก็อาจจะสระแค่1นาที2นาทีแล้วล้างออกได้ความถี่ของการสระก็เช่นเดียวกันตอนนี้เรากำลังเป็นรังแคเยอะมากเราก็อาจจะสระถี่วันเว้นวันสระทุกวันก็ได้แต่ว่าถ้าเราไม่ค่อยเป็นแล้วเราก็อาจจะสระแชมพูยาสัปดาห์ละครั้งการที่เราใช้แชมพูอย่างใดอย่างหนึ่งนานๆมันก็จะมีความสมดุลของเชื้อโรคอยู่ระดับหนึ่งและเชื้อมันก็จะอาจจะเก่งขึ้นเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนยาสระผมไม่ใช้ยาสระผมซ้ำๆก็อาจจะช่วยทำให้รังแคที่เริ่มจะกลับมาเป็นใหม่เนี่ยหายไปได้การใช้ผลิตภัณฑ์แต่งผมหรือว่าการย้อมผมอะค่ะคงไม่เหมาะกับคนที่เป็นโรคเซ็บเดิร์มเพราะว่าหนังศีรษะเรามีปัญหาอยู่แล้วถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์มากๆมันอาจจะมันเพราะฉะนั้นช่วงที่เราเป็นเซ็บเดิร์มอยู่พยายามใช้อะไรให้น้อยที่สุดหรือไม่ใช้อะไรเลยคืออย่างที่เห็นเนี่ยมันเป็นเซ็บเดิร์มเนี่ยมันเป็นผิวหนังอักเสบชนิดหนึ่งซึ่งมันจะเป็นบริเวณที่มันๆทั้งหมดคือหนังศีรษะก็เป็นได้พวกที่มันๆที่หน้าได้ทั้งหมด มันจะเรื้อรังเป็นหายๆนะคะตัวกระตุ้นนี่ก็คือผิวแห้งเครียดอดนอนแสงแดดเป็นตัวกระตุ้น
ครับ
ถ้าเราเป็นเซ็บเดิร์มแล้วมาหาแพทย์ได้รับการรักษาส่วนมากเนี่ยเราก็จะให้ครีมซึ่งอาจจะมีสารสเตียรอยด์ผสมอยู่ในคนที่เป็นนานๆเป็นทีหรือว่าใช้สเตียรอยด์แล้วหายเร็วใช้สเตียรอยด์ได้ค่ะไม่ต้องกลัวแต่ถ้าคนไหนที่เป็นเรื้อรังเป็นบ่อยๆคุณหมอก็อาจจะให้ยาที่ไม่มีสเตียรอยด์ไปทา
ครับอาการนี้จะมาสามารถหายขาดเลยไหมครับ
คือส่วนใหญ่ถ้าเราปรับพฤติกรรมไม่มีตัวกระตุ้นนะคะ
ครับ
หลายคนนะคะหายขาดไปเลยเนื่องจากเซ็บเดิร์มเนี่ยถูกกระตุ้นโดยเครียดแห้งอดนอนหรือว่าโดนแดดนะคะซึ่งพวกนี้ทำให้สมดุลเสียไปสิ่งที่เราทำได้ก็คือถ้าเราเครียดอดนอนพยายามลดลงส่วนเรื่องผิวแห้งก็คงต้องใช้ครีมบำรุงอย่าล้างหน้าบ่อยหรือว่าอย่าใช้สบู่ล้างหน้าที่แรงอะค่ะหรือล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นพวกนี้จะยิ่งทำให้หน้าแห้งอันนี้ก็คงจะทำให้โรคที่เป็นอยู่เป็นน้อยลงหรือว่าเป็นห่างออกหรือหายเลยก็ได้ค่ะ มีปัญหาสุขภาพอย่าลืมมาพบหมอกันนะคะ